เราจะมาบันทึกการได้รับใบสั่งซื้อ เลขที่ แปดแปดแปด จากบริษัทคารีนาเทรดดิ้งนะคะ จำกัด โอเค เราแรกเราก็จะไปที่แถบเมนู เลือกระบบขายและรับซองสินค้า คลิก Workflow เราก็จะมาคลิกที่ใบสั่งขายนะคะ เลขที่เอกสารเราใช้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขายถูกต้องแล้วโอเคนะคะ ขึ้นมาที่หน้านี้ก็ยังจะยังไม่มี sales order ใดๆนะคะ เพราะยังไม่ได้บันทึกใดๆ ก็เก็บกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เลขที่ เราจะไม่ใส่นะคะ เลขที่อ้างอิงเราจะใส่เป็น แปดแปดแปด นะคะ แปดแปดแปด วันที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด นะคะ ลูกค้ารหัสจุด ก็เป็นคาริน่านะคะ นอกนั้นเราก็ยังไม่ใส่ไม่เปลี่ยนข้อมูลใดๆนะคะ มาที่คอลัมน์ T นะคะ เราจะเลือก จุดเป็นสินค้าสำเร็จรูป รหัสเราก็ใส่จุดก่อนนะคะ ก็เป็น น้ำมันเครื่อง สามถัง ก็จะมาที่จำนวนนะคะ จำนวน สาม แกลลอน Enter สาม แกลลอน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ บันทึกการ ทำใบรับคำสั่งซื้อนะคะ โอเค เรียบร้อย ก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ลองพิมพ์ไหม ลองดูนะคะ พิมพ์ นี่ก็จะเป็น sales order นะคะ ใบรับคำสั่งซื้อ โอเค เรียบร้อย เขาจะ escape ออกนะคะ ยกเลิกทันที yes เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ยังไม่บันทึกใดๆนะคะ ก็จะ escape ออกเลย yes นี่นะคะคือ รายการที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็จะ escape ออกนะคะ cancel กลับมาที่เมนูหลัก โอเคค่ะ เรียบร้อย